สวัสดีครับ ครัวลุงต่ายนะครับ ได้ไก่มานะครับ วันนี้ จะทำอะไรมั่งเมนูไหนมั่ง ติดตามนะครับ ครับตอนนี้นะครับจะทำลาบไก่นะครับ ซอยไว้แล้วนะครับ เรานำเนื้อไก่ซอยแล้วนะครับกับเครื่องในมารวม ครับใส่พริกไว้ก่อนนะครับ หมักรวมไว้นะครับ ครับ ปรุงรสเข้าไปนะครับ
แม่มาแจกให้ไง
น้ำปลา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันบ่สวย
นะครับ มะนาวไปนะครับประมาณสัก น่าจะ 2-3 ลูกนะครับ ครับข้าวคั่วนะครับขาดไม่ได้นะครับลาบนี่ขาดข้าวคั่วไม่ได้ ครับ สูตรนี้นะครับใส่หอมเจียวด้วยนะครับแล้วก็ กระเทียมเจียวนะครับ ครับใส่ผักลงไปเลยนะครับ เรามีหอมมีใบมะกรูดหอมสดหอมแห้งนะครับผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับ กลิ่นข้าวคั่ว กลิ่นมะนาวนะครับแล้วผักที่เราใส่ลงไปนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ ลาบไก่ ในช่อง YouTube นะครับ Subscribe ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้